นี่แกมีปัญญาทำได้แค่นี้ยังงั้นหรอกเหรอ ก็ดีจะได้เหมือนเหมือนกัน ฉันที่ได้จัดการแกเหมือนกับเจ้ามนุษย์คนนั้นน่ะ ฉันคนนี้คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดทั่วทั้งจักรวาล เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นคนจัดการแกด้วยมือของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น ฉันจะจัดการแกเพียงแค่แกเท่านั้น น่าจะโอเคนะครับ